วันนี้เราจะมาถ้ำนาคานะคะ อันนี้คือ ที่จะเดิน ทางเดินที่จะเป็นจุดเริ่มต้นของการขึ้นถ้ำนาคานะคะ จะต้องเดินผ่านตรงจุดนี้ เพื่อไปลงทะเบียน เป็นนักท่องเที่ยวนะคะ ถ้ำนาคาจะอยู่ที่อำเภอ บึงโขงหลง จังหวัดบึงกาฬค่ะ วอร์มร่างกายก่อนนะคะเบาๆ เดินมาก็น่าจะ หลายร้อยเมตรอยู่นะคะ ยังไม่ถึงทางขึ้นนะคะ อันนี้ก็จะเป็น จุดเริ่มต้น มีป้ายบอกแล้วค่ะว่าถ้ำ นาคาอุทยานแห่งชาติภูลังกาค่ะ ตรงนี้ก็จะเป็นจุดพักคอย ก่อนจะขึ้นก็ต้องนั่งพักหรือเตรียมตัวให้พร้อมนะคะ แล้วก็มาที่ถ้ำนาคาจะต้องมีไกด์ท้องถิ่น เป็นผู้พาขึ้นค่ะ จะเป็นจุดลงทะเบียน ลงแล้วลงแล้ว นี่จะเป็นทางขึ้น ตรงนี้นะคะ จะเป็นจุดเริ่มต้น
จุดที่สองสวัสดีค่ะ